สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเฝ้าน้องที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าน้อง น้อง อ่า คุณหมอบอกว่าน้อง มีอาการกระดูกหลังเริ่มทรุด แล้วก็ต้องต้องเข้ายาค่ะ เราก็มานอนคืนนี้เป็นคืนแรก อ่า จะเริ่มเข้ายาพรุ่งนี้ แล้วก็ก่อนจะเข้ายาพรุ่งนี้จะต้องไป อ่า ตรวจมวลกระดูกอีกทีนะคะ น้องกำลังหลับละ วันนี้น้องนอนเร็วนะคะ ปกติอยู่บ้านน้องจะนอนประมาณสี่ทุ่ม แต่วันนี้สองทุ่มครึ่งน้องนอนละ ค่ะ ก็จะใส่แล้วก็แม่ก็จะใส่ไบแพปให้ นะคะ ใส่เครื่องไบแพปให้ แต่ที่เท้าน้องก็จะใส่รองเท้านะคะ อันนี้คือบล็อกเท้าหมอให้ใส่นอนด้วย ใส่กลางวันด้วย แล้วก็ใส่บ้างถอดบ้างกลางวัน แต่กลางคืนคือให้ใส่นอนเลย มันก็จะช่วยล้างเท้าน้องไว้ได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ ที่ไม่ให้เท้าน้องพับเข้าข้างในมากเกินไปนะคะ วันนี้คุณแม่ใส่ไบแพปเองนะคะ ลองขยับดู ค่ะ ก็จะมีเลขขึ้นมา วันนี้คุณแม่ใส่ไบแพปเองก็จะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เพราะปกติอยู่ที่บ้านก็มีคนทำนะคะ นะคะ น้องนอนหลับ คุณหมอก็ คุณหมอก็เจาะไว้นะคะ คุณหมอมาเจาะเลือดไป มาเจาะเลือดไป แล้วก็ อ่า ใส่เข็มไว้ เพราะว่าพรุ่งนี้น้องจะต้องเริ่มเข้ายา น้องจะได้เข้ายากี่วัน คุณแม่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าในเบื้องต้นก็ประมาณ สี่ถึงห้า วัน แต่ว่าพอเข้ายาเสร็จก็ต้องดูผลข้างเคียงด้วยว่า ผลข้างเคียงร่างกายน้องกับยาเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่เราถามเพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนเขาเคยมาพาลูกเข้ามาเข้าอะค่ะ เขาบอกว่าของเขาเจอไปเจ็ดวัน ก็แล้วแต่ร่างกายของคนนะคะ แต่น้องน้ำมนต์ก็ไม่รู้ แต่เราก็บอกน้องอยู่ อ่าสู้ๆนะลูก เราจะได้กลับบ้านเร็ว เพราะว่าถ้าเริ่มเข้าพรุ่งนี้นะคะ มาเริ่มนอนวันนี้เริ่มเข้าพรุ่งนี้ก็นับเข้ายาสิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็น่าจะ เข้ายาน่าจะสี่วันหรือสามวันไม่แน่ใจ แต่คุณหมอบอกไว้ในเบื้องต้นว่าประมาณ สี่ถึงห้า เสร็จแล้ว ต้องมาดูอีกทีว่าร่างกายของเขา ร่างกายของน้องอ่ะ มีผลข้างเคียงกับยายังไงบ้างนะคะ แล้วพอเข้ายาแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ให้กำลังใจน้องน้ำมนต์ด้วยนะคะ